วันที่ 11 ตอนทุ่ม 20 ที่ยังซื้อของไม่เสร็จ
เราทำทุกอย่างตรงเวลาเสมอ
เราจะไปซื้อแหวนให้ผู้ชายกันค่ะพรุ่งนี้เราจะมั่นพรุ่งนี้เราจะมั่น
กลายเป็นหนึ่งในทีมแพ็คไปแล้ว ฉากงานเช้าก็จะนั่งในพิธีเป็นงี้ครับ อันนี้พิธีนั่งสู่ขอมั่น
แค่ฉากงานเช้าก็อลังแล้วปะคะ
เราเตรียมกันไม่ถึง7 ชั่วโมงก่อนจะถึงงานครับ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ คือเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยดิ สวัสดีค่ะ1 วันก่อนพิธีมั่นยังสลวนอยู่เลยนึกออกปะ
วันนี้พี่ผมมาทำอะไรครับที่พารากอน
จริงๆแล้วอ่ะมาซื้อของให้เพื่อนเจ้าสาวแล้วก็ซื้อของรับไหว้ แล้วก็จิปาถะมากมาย
ของเพื่อนสาวเหมือนกันทุกชิ้นไหมหรือว่าไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน
อ๋อพี่ผมคือเลือกเลยว่าคนไหนเหมาะอะไรอย่างงี้เหรอผมคิดยังไง
เลือกไปแล้ว2 คน 3 คน
แต่พี่ผมมี10 กว่าเลยนะ โอ้โห
วันนี้วันที่11มั่นพรุ่งนี้วันนี้ซื้อของ
พี่คิดว่ายังว่าจะซื้ออะไรของรับไหว้อะครับ
หนุ่ยคิดว่าเราต้องซื้ออะไรหนุ่ยในฐานะที่เราเคยแต่งงานอ่ะ
โหยากอะ
เอาจุ่มเป็นไรอ่ะจุ่มก็เดินมาใกล้ๆดิเอาคือเดี๋ยวนี้เราหยิ่งเรา
ไม่ก็กลัวแบบนึกว่าแบบอยากออกส่วนตัวใช่ไหมพี่หนุ่ย
ไม่พี่ถึงออกด้วย
คิดว่าเราต้องซื้ออะไรให้เขาดีวะ หรือเราจะเอา art toy ที่เรามีเพราะเราแบก art toy
น้ำหอมเหรอ
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเครื่องสำอางเพราะเขาต้องไปลองชุด
อ่า
เขาต้องเตรียมตัวเขาต้องจ่ายค่านู่นค่านี่เขาต้องเสียเวลาอย่างน้อยมันเป็นแบบของแบบเล็กๆน้อยๆที่เราแบบมอบให้เขามันก็ยังรู้สึกดีนึกออกปะฉี่ก่อนแล้วกันค่อยคิดเรื่องอื่น
โอเค
จะตามไปในห้องน้ำไม่ได้
ไม่ได้
มาแล้วหลังจากที่ <laughs> พาพ่อและแม่เข้าไปเช็คอินนะครับ ก็คือวันนี้ทุกคนมานอนที่สยามเคมปินสกี้ทุกคนเลยเมื่อกี้พาพ่อไปเสร็จแม่มาแม่มาลุงมาเปลี่ยนห้องไปเปลี่ยนห้องมาใช้เวลาไปชั่วโมงนึง ตอนนี้เราก็กลับเข้าภารกิจหลักก็คือเราจะซื้อของรับไหว้นะครับ แต่ตอนนี้ plan ไว้ว่าจะซื้อน้ำหอม
อ่า
น้ำหอมเทียนหอมหรืออะไรก็ตามที่กล่องมันสวยหน่อย เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเข้าใจว่าจะซื้อเป็นเครื่องสำอางครับ
อืม
ส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้นแหละครับนี่เพื่อนเจ้าบ่าวผมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สภาพ
สวัสดีครับ เพื่อนเจ้าบ่าวก็อยากได้เหมือนกันนะครับ วันที่ 11 ตอนทุ่ม 20 ที่ยังซื้อของไม่เสร็จ
ใช่เราทำทุกอย่างตรงเวลาเสมอตรงเวลาจริงๆตั้งแต่พรีเวดดิ้งตั้งแต่ทำการเราทำทุกอย่างบน deadline ครับวันนี้ทันพรุ่งนี้ใช้
เราไปร้านแหวนก่อนไหม
ได้มันทะลุอยู่แล้วไงทางเนี้ย
ฉันมีอะไรจะบอกเราจะไปซื้อแหวนให้ผู้ชายกันค่ะพรุ่งนี้เราจะมั่นพรุ่งนี้เราจะมั่น
เดี๋ยวเราลงไปซื้อแหวนก่อนแต่อาจจะถ่ายไม่ได้ขอเข้าไปดูแหวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับออกมานะครับ
อดทนนะ
ผมว่าได้แหวนคาเทียมาแล้วกลับไปเลือกน้ำหอมที่เดิม
ได้ค่ะ
ทีนี้ก็คือหน้าตามเป็นอย่างนี้ เราซื้อน้ำหอม5ขวดมันจะได้บล็อก
เป็นกลิ่นผู้หญิง
แต่ว่าเลือกสี mix ได้อะมันจะให้เลือก
พี่พีจะไม่ช่วยดมเลยเหรอคะ
เขาเลือกไม่เป็นจริงๆกูรูด้านน้ำหอม
อ่ะพี่ เรื่องของผู้ชายค่ะ พี่พีเรื่องของผู้ชาย
อ๋อ
อ่า
งั้นของผู้ชายขอ
ได้ค่ะเป็นโทน
เลือกมาเลยครับแต่ขอดมหน่อยสัก 4-5 ขวด
ได้ค่ะ
มีแบบ fresh
มีค่ะอีกหนึ่งกลิ่นตัวนี้ได้ค่ะ La Damesto Orchive ค่ะ
ได้ voucher มา 5,000 ซื้อน้ำหอมไป 50,000
พี่แพร เอาไฟ
แหวนเจ้าบ่าวมา 3 ทุ่มวันที่ 11 มั่นวันไหนนะคะ
พี่พีสีไหนคะ
ตอน 8 โมงเช้าครับ
งานพรุ่งนี้
12
แหวนเพิ่งมา
เรียบร้อยแต่จริงๆผมเข้าใจเลยเพราะว่า ก็เราเล่นทำงานกันจนวันสุดท้ายอ่ะ
ไม่พี่พีต้องเข้าใจด้วยว่าพี่พีไม่มีเวลามาหาหนูเลยด้วยซ้ำ
เขาไปหาหนูทุกวันเลยนะ
หมายถึงว่าเราไม่ได้มีเวลาออกมาซื้อของแบบเพื่อเตรียมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีไงคะ
เพราะเราเลือกรับงานไง ก็เรารับงานกันเยอะ
เฮ้ยรีบว่าไปกี่แท่งแล้วนะคะ งงเองมันหลายคนเกินอ่ะนับอีก
แต่ว่าอันนี้มันลำบากอย่างเดียวถ้าตกแล้ว
ชิน พี่แพร
แย่เลย
พี่ปาง
พี่เพิ่งซื้อไปไอ้ตัวปัด
น้อง 5 คนใครอีกคนนึงอ่ะ เอาอีกหญิง
อีก
นางหญิงอันนี้ใครนะช่วยจำสิแบงค์
เอาอันนี้ใครนะพี่ปางพี่โช
คนนี้ไม่ต้องแล้วคนนี้จบ
พี่ปู ลิฟบวกแปล
6 7 8 9 10โอเคครบอันนี้ครบ หรือว่าจะเอาลิปมันมีสีชมพูอ่อนๆเมื่อ
เราได้อะไรบ้างครับพี่
ได้ของเจ้าสาวที่ตอนแรก
กี้ เพิ่มลิปมันสีชมพูอ่อนเมื่อกี้อีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
ดูเหมือนจะมี 10 ชิ้นแต่ไปไปมากลายเป็น20ชิ้นก็ดีครับก็ดี อย่างสุดท้ายเดี๋ยวเราลงไปซื้อขนมข้างล่าง
เราอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ผมเลือกของบุ๋มก็ต้องเป็นเรื่องของพีชแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปซื้อของบุ๋มมันต้องกลับกันสิ
เดี๋ยวข้างบนมันปิดไง
ซื้อขนมดีกว่า ที่มาดูนี่กัน กลายเป็นหนึ่งในทีมแพ็คไปแล้วนี่รับพนักงานเพิ่มไหมครับ โอเคนอกจากเราจะมาซื้อแล้วเรายังช่วยแพ็คด้วย
คือ
ใช่ใช่ครับ ก็สรุปว่าเราแยกกันแล้วเพราะว่าเมื่อกี้จะซื้อครีมทามือแต่แบบ ผู้ชายอ่ะผู้ชายจะครีมทามือเหรอขนมแล้วกันเดี๋ยวไปดูขนมดีๆ
ขนมที่พี่พีคคิดว่าประมาณไหนครับแต่ละสี
อารมณ์แบบ คุกกี้
อ่า
อะไรแนวๆนั้นอ่ะ
เฮ้ยฉันต้องเอาเงินรับขวัญรับซองฉันจะเอาเงินให้พ่อฉันต้องใส่ซองปะโอ้ยเหนื่อยอ่ะ คือเราไม่ได้เตรียมมาเลยดิ เราขาดทุกอย่างตอนเนี้ยคือเรามันไม่ใช่ละ
คือไม่
คือเราขาดทุกอย่างเว้ย ความพร้อมที่ศูนย์
นี่
อ๋อ
แหละ เขากล่องแดง10 กล่อง ใช่ไหมอ่ะโอเคนี้เนาะ 10ดีนะสีเหลืองอ่ะลองเลยครับอร่อยมาก
อ่าเอาตัวเอาตัวลองเลยลองเลยแกเลย
ลองมันเป็นช็อกโกแลตที่มีกลิ่นมะพร้าวอ่ะ
อ่า
ได้ครับขอบคุณครับ ได้แล้วเต็มเต็มถุง
อันนี้คืออะไรนะครับขนม
นี่คือขนมอย่างเดียวที่จะแจกเพื่อนเจ้าบ่าวกลับบ้าน ครบเราไปซื้ออาหารดีกว่า หิว
เราต้องใช้การ์ดแบบไหนอ่ะ พี่เราต้องใช้การ์ดแบบไหนพี่จุ๋มเราต้องใช้การ์ดแบบไหน
พวงมาลัยปะ
โอละ 7 8 9 10 11
200,000หรอ
อืมงี้เหรอ
200,000 2 ล้าน ก็ใส่กล่องน่ารักน่ารัก
ใช่
คิว
คุณ kambum คะอันนี้ใส่ได้อันนั้นจะเล็กไป
ใช่ใช่ใช่
คนเรียบปะ ไม่อันนี้ก็อันเนี้ยอะ
สีขาว
นี่เหรอ
อืม
นี่อยากกินอันนี้
<laughs> ลืมของ อ่าฮะ
ได้แล้ว
ขนมเบื้องไม่เอาพี่
ขนมเบื้องเป็นมิชลิน
ขนม
มีมะพร้าวข้างใน งั้นเลยเอาคนละชิ้นเลย
อ๋อ ห้างเวทพอดี
ห้างปิดพอดีเหนื่อยมากเลย แล้วพรุ่งนี้คือต้องตื่นตีอะไรไม่รู้ตอนนี้ก็ยังจะซื้อของอยู่เลยนี่ยังไม่ได้เอาเงินใส่ซองเลยนะ ที่จะผ่านประตูพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
มา เก็บก่อน มาถุงมาขนมมาครับ ไอ้นั่นไม่ใช่ไหมหรือใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ของ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเจอเขาเขากำลังหา ถุงใส่เงินให้พ่อแม่ครับ
อ่า
ผมซื้อครบแล้วทุกอย่างที่ต้องซื้อ
ถ้าไม่ได้คุณพี่นี่หนูแย่เลยนะคะ หนูจะแต่งงานพวกนี้หนูยังไม่เตรียมอะไรเลย
ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
โอเคต้องมาอุดหนุนพี่กับต่อ
หนูเป็นแฟนคลับนะ
เขาบอกว่าหนูเป็นแฟนคลับนะ
ใช่ทุกคนที่นี่เป็นแฟนคลับคุณ KamBum นะ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เลยเหรอคะ ทุกคนในฮอลล์นี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูชอบ
แล้ว
ทั้งพารากอนเลยเหรอคะ
ดูตอน ทั้งคุณแม่ด้วย
ทั้งพารากอนเป็นแฟนคลับพี่แก้ม
เออ
เหนื่อยกับคนนี้มากเลย สุดยอดปะ งั้นคืนนี้เราไลฟ์ดีกว่าเราไม่ต้องนอน
นั่นนะ
เราขายของบอกว่าโค้งสุดท้าย
เขาก็
แต่ไปเจอที่โรงแรมนะคะ
นี่เหรอ
ก็หลังจากที่ซื้อของแล้วไหว้ซื้อของเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวซื้อทุกอย่างเลย ในวันก่อนหน้างานซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะ5 ทุ่ม
อีก7 ชั่วโมงจะมาจะพิธีหมั้นแล้ว
อีก7 ชั่วโมงจะถึงฤกษ์แล้ว เรามาแอบดูการประกอบ ฉากของงานวันพรุ่งนี้ก่อนรูปตอนเข้าเฝ้าครับ รับ สมรสพระราชทานเราก็จะตั้งอยู่หน้างาน นี่อะไรคะหนู
อันนี้เป็นอะไรอะ
backdrop
ไปกลับมาไหนนะ
ของงานเช้าที่ขอไปเพิ่มนาทีสุดท้าย
อ่ะ
ใช่เป็น backdrop เดี๋ยวสรุปพรุ่งนี้ว่า แถลงข่าวที่ไหนแต่ว่าอันนี้คือในงานพิธีหมั้น ก็อย่างที่เห็นก็คือตรงนี้เป็นเวทีงานแล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะมีกำแพงมากั้นข้างหลังเป็นโต๊ะจีนนะข้างหลังเป็นโต๊ะจีนก็ไม่เกิน120เพราะโต๊ะจีนเตรียมไว้120ก็คือตามรายชื่อเนี่ย120คือ spare ไว้1โต๊ะแล้วนะก็คิดว่าประมาณ100นิดๆแล้วนี่ก็คือฉากงานเช้าก็จะนั่งในพิธีเป็นนี้ครับอันนี้พิธีนั่งสู่ขอหมั้นอะไรกันเลย
แค่ฉากงานเช้าเขาอลังแล้วปะคะ
โอเคเราให้ดูคร่าวๆกันที่นี่เนาะตรงกลางเป็นนาฬิกานะเดี๋ยวรอดูจริงๆอะทุกคนก็จะเห็นในงานหมั้นก่อนเนาะว่าฉากหน้าตาเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นเบื้องหลังให้ดูตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมบ่าวสาวนอนดึกก่อนวัน ตอนนี้เข้าใจแล้ว
เราไม่ได้สนใจมันเรื่องนี้เลยค่ะเราไปทำอะไรกันเราไม่ได้เตรียมตัวอันนี้คือสิ่งที่ยอมรับแต่ว่าเดี๋ยวไม่ฮะ
เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปบนห้องกัน
เดี๋ยวตามไปที่ในห้องกัน
โอเคครับ นี่เราก็มาถึงห้องที่เขาให้บ่าวสาวแล้วอยู่ในแพ็กเกจแต่งงานครับ จริงๆอ่ะมันมีข้างนอกนะเป็นระเบียงอันนั้นคือของเราหมดเลยนะ
เราลงไปเล่นน้ำได้
เราลงไปเล่นน้ำได้แต่ข้างนอกกว้างมากเท่ากับห้องนี้อีกห้องหนึ่ง
ไม่มีเวลา
เดี๋ยวเรากำลังจะเอาของที่ซื้อมารับไหว้ใส่ถุงเพื่อเตรียมไว้พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวให้เขามาขน
แล้วเนี้ย
เจ้าสาวเริ่มแต่งหน้าตี 4ต้องลงไป standby 7:30ครับ 7:30แล้วก็แห่ขันหมากเราเตรียมกันไม่ถึง7ชั่วโมงก่อนจะถึงงานครับ
ทำงี้มั้ง เราทำอย่างงี้ปะ แกะตรงนี้ออก เขาบอก 4 กล่อง เพิ่งโดนขอแต่งงานแล้วต้องรีบแต่งแล้วอะ ฉันว่ามันแปลกวิวาห์สายฟ้าแลบนึกออกปะ
นี่ที่เราบอกว่าวันนี้ที่ได้แหวนมาสดๆร้อนๆใช่ไหมครับเราก็เลยขอกล่องเข้ามาด้วยเป็นกล่องแหวนคู่ที่ปกติก็ใช้ในงานหมั้นอยู่แล้ว เขาก็เลยให้กล่องมาเทีย ใส่คู่กัน อันนี้คืออันที่ได้มาสดๆร้อนๆอันนี้คืออันที่ทำมา เดี๋ยวต้องให้บุ๋มเป็นคนบอกกติกาครับเพราะว่าเขาเป็นคนคิด เขาเป็นเจ้าแม่บู้เขาย่อมต้องแจกบู้
มันก็ไม่เกี่ยวเนอะ
แต่แจกนักข่าวต้องจับฉลากมั้งแต่ไม่รู้ทำยังไงเดี๋ยว
แบงค์ทำ โอ้ยอะไรเอ่ยเดินไปเดินมาทำมาเป็นบอกว่าแพ็คของหนูแพ็คจนหลังคนหลังแข็งยังไม่พูดสักคำ
บุ๋มแพ็คของบุ๋มพีทแพ็คของพีท สีอย่างนี้ก็มีของเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็ของระบายครับเดี๋ยว เขามาเอาแล้วเดี๋ยวให้เขาลงไปเก็บเนี่ยแหละ เบื้องหลังของ งานแต่ง
ก่อนวันหมั้น1 วัน
ก่อนวันมั่น1วันว่าเหนื่อยมากถ้าใครจะแต่งงานก็
คิดดีๆ
นี่ ดูนะครับว่า โปรเซสมันเยอะมากจริงๆมันมีรายละเอียดนู่นนี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมีดเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยวันที่19อะครับ
คิดดูให้ด
เราก็จะมีไลฟ์แทนลงคลิปนะครับยาวๆเลยตั้งแต่
อือฮึ
6 โมงเย็นจนถึง 4ทุ่ม
จะมีคนดูไหมนะ
ดูกันด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะ แบบให้ดูการให้ดูอะไร ไม่ต้องแล้วล่ะที่เห็นนี่ก็คือ เหนื่อยมากโอเคครับ
เดินยันห้างปิด
เดินยันห้างปิดหาของแต่ได้ครบแล้วน่าจะครบ
คนกำลังรอให้เราอะเอาของไป
ได้
organize อะ
โอเค
โอเคครับ
ครับ
อย่าเพิ่งถาม feel ความรู้สึกอะไรตอนนี้มันไม่มีทำอะไรคะ
ไปให้เขามาเอาไงทำไมอ่ะ
น้องเพชรวีหนูทำไมคะ
คืออะไรครับ ได้ครับ